คลิปนี้นะคะรีวิวค่ะเหรียญเงิน เฉพาะเงินล้วนๆเลยนะคะ เงินที่ผลิตเหรียญที่ผลิตจากเนื้อเงิน อาทิเช่นนะคะเหรียญเริ่มแรกที่ผลิตใช้ ผลิตจากเนื้อเงิน เริ่มแรกก็คือนี่เลยนะคะพดด้วง พดด้วงที่ผลิตจากเงิน อันนี้ไม่ใช่เหรียญเป็นเม็ดนะคะเรียกเป็นเม็ดเงินพดด้วงนะคะ รูปลักษณะเขาเป็นเม็ด ค่ะ แล้วก็ก่อนที่จะมาเป็นเหรียญก็จะเป็นแบบนี้ก่อน สมัยก่อนตั้งแต่โบราณมาจนถึงปัจจุบันเงินก็คือเงินนี่แหละค่ะโลหะโลหะนะคะเงิน จนเอามาเรียกเป็นเงินปัจจุบันก็คือเรียกจากโลหะชนิดเงินแร่เงินค่ะ กลายมาเป็น สกุลเงินทุกวันนี้นะคะ เงินที่ระลึกเงินหมุนเวียนอย่างเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นเหรียญหมุนเวียนเป็นสตางค์ที่ใช้จ่าย ในชีวิตประจำวันเป็นเหรียญสตางค์ เป็นเงินแท้ผลิตจากเนื้อเงินแท้ค่ะเป็นเหรียญที่ผลิตจากเนื้อเงินแท้เป็นเหรียญหมุนเวียนแต่ทำจากเนื้อเงินสมัยก่อน ปัจจุบันนี้ไม่ได้ผลิตจากเนื้อเงินแล้วค่ะจะเป็น เนื้อเงินจะมาทำเฉพาะเหรียญที่ระลึกเท่านั้นนะคะเหรียญที่เป็นเหรียญหมุนเวียนสกุลไอ้ที่เป็นทำมาจากโลหะเงิน เลิกทำแล้วนะคะเพราะด้วยความที่โลหะเขามีมูลค่าสูงราคาแพงค่ะจึงไม่มีการผลิตเรามาคุยเรื่องเหรียญที่ระลึกกันก่อนเนาะเหรียญที่ระลึก ที่ผลิตจากเนื้อเงินแท้ อันนี้ปี29อันนี้ปี0เหรียญนี้เหรียญแรก เหรียญนี้ก่อนค่ะเหรียญที่ระลึก3รอบ ในหลวงรัชกาลที่9พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9พระชนมายุครบ3รอบ เนี่ยค่ะหลายคนบอกเหรียญที่ระลึกนะแต่ เขาคิดว่าเป็นเหรียญแปลกที่หัวกลับไม่ใช่ค่ะอันนี้เหรียญที่ระลึกเหรียญรุ่นแรกๆเลยจะกลับแบบนี้ค่ะจะกลับ จำนวนผลิตนะคะ1 ล้านเหรียญค่ะผลิตไม่น้อยเลยนะคะเป็นเหรียญที่ระลึกที่ผลิต1 ล้านเหรียญนี้ถือว่าเยอะมาก จำนวนผลิต1 ล้านเหรียญน้ำหนักเพียง20 กรัมค่ะ ราคาซื้อขายกันก็ตามราคาเงินแต่อันนี้เงินไม่ใช่เงิน เปอร์เซ็นต์ โอเค นะคะเงินที่เป็นเปอร์เซ็นต์น่ะนะคะคิดตามเปอร์เซ็นต์เงิน เงินอาจจะมี 99.9 9.99 9. โน่นนี่นั่น 9.25 ส่วนมากเลยที่ใช้มาผลิตเงิน 9.25 แต่เหรียญนี้ไม่ถึงค่ะไม่ถึง 9.25 เนาะ